โอ้ครับน้องได้โตขับอ้อมทำไมเหรอครับวันนี้งงมากเลย เหมือนขับรถไม่เป็นเลยครับ
อ้าว อ้าว
แลน SMD ครับในโต
คร
เอัอเฮียดูมึนดูแบบ
บ อะไรรุ่นใหญ่มันไม่ต้องรีบครับสุดท้ายก็ต้องรอเราเราจะรีบทำไม ถูกไหมทำตัวเป็นรุ่นใหญ่หน่อยเว้ย
เออดูน้องซัว จอดรถดีๆโต
โก โกกลางเลยเพื่อน
สวัสดีครับพี่
พี่เป้าสวัสดีครับสวัสดีครับหมึกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พี่เปาสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับพี่โกคืออย่างงี้พี่คือพี่ตอสแกไม่ไม่ได้เข้าเมืองมาสองสามวันแล้ว
อะไรนะพี่
ผมก็ เผื่อแบบว่าพี่จะฝากอะไรไปหาเขา
ไม่หมึกแต่ว่าวัน
ฝากผ่านพี่เปาได้เลย
วัน พี่บอกไปหลายวันแล้วนะหมึก ที่เรื่องเรื่องที่พี่บอกว่าให้ให้ฝากถึงพี่ตอที่จริงถ้าพี่ตอไม่อยู่ก็เป็นพี่เปาก็ได้พี่ก็อยากคุยกับแบบ
ครับได้ครับพี่
ผู้ใหญ่นิดนึงอ่ะเออ
ได้ครับได้ครับที่แรกที่ผมที่ผมไอ้เมื่อวันสองวันที่แล้วที่มันไม่ได้เนี่ยเพราะว่าผมคิดว่าพี่ตอสแกจะเข้ามาไงพี่แต่ผมรู้สึกว่าพอสามวันมันมันนานไปแล้วก็เลย
ผมผมคิดอีกแล้ว
ก็เลยโทรไปหาพี่เอง
ไม่หมึกพี่ตอสคือหัวแก๊งมึงคือพี่ชายมึงคือคนในแก๊งมึงมึงจะติดต่อไม่ได้เลยเหรอ หืม
เข้าใจพี่เนี่ยคุยผ่านพี่เปาเลยดีกว่าพี่โก
ไม่ไม่คือพี่แบบ เธอ คือ พี่ต้องรออีกแล้วอะเพราะอะไรอะหมึกมันมันไม่ ไม่อยากคุยกันขนาดนั้นเลยเหรอหรืออะไร
ไม่คือแกไม่ได้เข้าเมืองมาเลยครับพี่โก
เออ ก็กด
ไม่โกเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขออธิบายได้ไหมคือคือติดต่อไปแล้วแบบว่าแจ้งทุกอย่างไปแล้วจริงๆหลังจากวันนั้นน่ะแล้วก็พี่ตอดก็แบบ แกไม่ได้มาเลยอะอะไรอย่างเงี้ยทั้งติดต่อทุกช่องทางจริงๆแล้วคือน้องกับผมก็แบบมันมี
อืม
แชทประชุมกันอยู่แล้วอะ
อ่าเข้าใจ
ใช่
ติดต่อไป
นั่น
เพราะ
แล้ว
นั่นก็คือ
ว่าวันนั้นพี่บอกผมว่าถ้าพี่ตอสมาให้บอกหน่อยผมก็รู้สึกว่าเออมันมันนานไปแล้วติดต่อไปเองดีกว่าอีกรอบหนึ่ง
อ่าฮะ
ไม่ไม่ละเลยเรื่องนี้ครับพี่
อืมเพราะว่าพี่พี่เราคุยตั้งแต่ก่อนแข่งเนาะใช่ไหมหมึก ใช่ไหมก่อนแข่งอารีนาถูกไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับพี่ตั้งแต่วันนั้นที่ผมไปคุยกับพี่ที่บ้าน
พอแข่งอารีนาหลังอารีนามาก็สองวันแล้วคือพี่ก็เลยแค่พี่แค่คิดว่า คือเท่ากับว่าอย่างนั้นเท่ากับว่าพี่ตอสก็ไม่ไม่ได้สนใจ SMD แล้วถูกไหม คือถ้าถ้าพี่จะจะทำอะไร SMD ตอนนี้ก็คือได้ถูกไหม
ไม่หรอกพี่แกแกน่าจะพักๆอยู่แหละครับช่วงเนี้ย
อ่ะแล้วทำไมแล้วทำไมไม่บอกพี่อ่ะหมึก ว่าแกพักอ่ะ
แกแกไม่ได้ confirm ว่าพี่อย่างนั้นพี่พี่โก
ไม่ใช่พี่คือตอนแรกผมผมนึกว่าใช่คือแกไม่ได้บอกว่าแกแกพักพี่แกแค่ไม่ได้เข้าเมืองใหม่เฉยพี่โก
ใช่ใช่ใช่
หมึกเป่าเรียกอะไร
หนึ่งศูนย์เก้าเก้าครับพี่
อ่ะอันนี้พี่ฝากเงินให้พี่ตอสสองล้าน
โอเคครับพี่อันนี้คือค่าอะไรครับได้บอกเขา
เอ่อค่าพี่ต๊อดเคยขอพี่ไว้ว่า ถ้าวันหนึ่งอ่ะพี่จะมาเอาสีดำคืนอ่ะ คือแกขอแบบว่าไม่ให้เก็บไม่ให้ SMD Femina เปลี่ยนสีสูท งงไหม พี่ฝากเงินคืนแกแล้วกันเพราะว่าพี่คงทำคำพูดคำนั้นไม่ได้แล้วอ่ะ
โอเคครับพี่
อืมพี่คงทำแบบนั้นไม่ได้แล้วพี่ก็เลยอยากจะคุยกับแกนานแล้วแต่ว่า น่าจะเดือนหนึ่งแล้วอะพี่ไม่ได้คุยกับแกเลยพี่อยากคุยกับแกจริงๆนะในเมืองฝากบอกแกด้วย
อ่าได้ได้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่บอกให้
ครับพี่เปาขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
พี่ปอบอกให้ ครับได้ครับได้
แล้วก็ นั่นแหละพี่จะบอกว่าพี่จะใส่สีดำแค่สีเดียวในเมืองแค่แก๊งเดียวในเมืองหมึกมีอะไรจะ พูดกับพี่ไหม
เอ่อไม่มีครับพี่โกเดี๋ยวพวกผมเปลี่ยนให้ครับ
ไม่สู้หน่อยเหรอหมึก
ไม่ไม่ครับพี่ก็อย่างที่บอกไปเมื่อ ที่บ้านพี่เลยครับว่าตอนนี้พวกผมมันไม่ไม่พร้อมจริงๆครับ แล้วก็ไม่ไม่ได้อยากจะสู้พวกพี่ด้วยครับตอนนี้
มีช้อยให้เลือกเยอะนะหมึกหมึกจะเลือกแบบนี้คือจะเปลี่ยนเลยจริงๆใช่ไหม มาถึงว่ามึงมึงก็คุยมึงก็คุยได้อะมึงลองคุยลองเสนอกับพี่ก็ได้นะอยากได้แบบไหนอะไรหรือเปล่าไง อันนี้กูประนีประนอมสุดๆแล้วนะหมึก กับสิ่งที่แบบว่า SMD มองกับพวกพี่อะ ไม่ได้มองในตัวมึงนะหรือตัวพี่เปาหรือตัวเบิร์ดนะสิ่งที่ SMD มองกับพวกพี่มา เข้าใจความหมายพี่ที่พี่พูดไหม
เข้าใจครับเข้าใจครับพี่
มันไม่ใช่แค่วันเดียวเว้ยหมึก วันนั้นมึงก็ปล่อยให้กูต้องรอข้ามวัน วันนี้มึงก็ปล่อยให้กูรอสามสี่วันคือพี่มันคือบางทีพี่จะคุยเรื่องธุระสำคัญน่ะ คือพี่ต้องต้องมาตามมึงหรือต้องมาหามึงที่แลนด์เหรอหมึก
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับพี่เพราะว่าวันนี้ผมก็เนี่ยผมก็คุยกับพี่โบ๊ทก่อนเจอพี่โบ๊ทพอดีกำลังจะขับไปหาแล้วแกมาที่แลนด์พอดี
ก็มึงก็เล่น airdrop บ้านปกติลูกทุ่มลูกเที่ยงคืนลูกทุ่มลูกเที่ยงคืนปกติ อืม ก็เห็นเล่น airdrop บ้านได้ปกติแต่ว่าไม่ไม่มาหากันไม่มาคุยกันไม่ติดต่อมาเลย
โอ้ครับที่ผมอธิบายให้คือช่วงหลังแข่งอ่ะพอพี่ตอนไม่แข่งใช่ไหมคือ ผมก็ต้องบอกก่อนว่าภายในของพวกผมอ่ะมันมีหลายอย่างด้วยไม่ใช่แบบว่าจะเอาแก๊งตัวเองก่อนนะก็คือต้องจัดการภายในก่อนว่าบางอย่างพวกผมหมึกหรือว่าพี่เปายังตัดสินใจไม่ได้เพราะว่าเป็นพี่ตอสตรงๆแต่ตรงเนี้ยพอมันมีการเปลี่ยนแปลงพี่ตอสได้แบบหายไปแล้วแกเหมือนพักอะไรอย่างเงี้ยแกยังไม่ได้ตอบ ว่าแบบพักอะไรหรือเปล่าพวกผมก็ต้องจัดการภายในก่อนว่าแบบ สามารถตัดสินใจได้ไหมหรือว่าไม่สามารถตัดสินใจได้ ก็เลยต้องปรึกษาเยอะครับเลยมันเลยเวลาผ่านไปสองสามวันเลยไม่ได้ไปคุยครับอันนี้ก็
พี่คิมมานี่ดิ
ต้องขอโทษจริงๆเพราะว่า
คิมลงมา
หมึกกับผมหรือพี่เปาเนี่ยเพิ่งได้หลายอย่างในการตัดสินใจมาครับก็เลยช้าหน่อย
พี่คิมลงมาดิ
มันก็เลยแบบล่วงเวลาไปด้วยครับตรงนี้
ก็คือไม่ได้อยากที่แบบละเลยหรือแบบไม่อยากให้รอหรอกแต่ว่าบางทีพี่ก็คิดว่าตอนมันจะเข้าเมืองไงพอ แบบติดต่อตอนก็ตอนก็ไม่ได้เข้าพวกพี่ก็เลยตัดสินใจกันเองแล้วตอนนี้ครับ
ครับพี่เปาคือผมบางทีผมมาให้เกียรติพี่นะพี่เปาที่จริงผมพยายามอยากให้เกียรติน้องๆ SMD ทุกคนนะแต่ว่า
ครับ
เหมือน SMD ไม่ให้ไม่ไม่ให้เกียรติพวกผมบ้างเลยเวลาผมจะคุยอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบว่า ไม่รู้ดิผมหรือผมต้องไม้แข็งกับกับ
อ่ะเขา
SMD ใช่ไหมพี่เปาผมคือผมไม่ไม่ได้อยากเป็นแบบนั้นพี่เข้าใจไหมพี่
เข้าใจเขาเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเขา
เราก็คุยกันดีปกติอะพี่
ใช่ใช่เราคุยกันดีได้ปกติเลยแต่ว่าก็คือพี่เข้าใจแหละในมุมกูว่าก็คือคนมันต้องรออ่ะเออแต่ว่าพวกพี่อ่ะตอนนั้นอ่ะก็คืออย่างที่พี่บอกแหละว่าตอนมันไม่อยู่ แล้วก็พยายามบอกแล้วแต่ตอสมันก็พักเหมือนมันจะพักเพราะตอนแรกพวกพี่ก็ไม่ตัดสินใจว่าพี่จะรอตอสก่อนตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยโอเคแล้วเดี๋ยวพี่พวกพี่ตัดสินใจเองได้เลย
แล้วสรุปพี่เปาตัดสินใจว่าไงนะพี่เรื่องสีสูท
ก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนเลยครับ
ไอ้เหี้ย
แนทถอยไป ฝั่ง
โอเคครับพี่งั้นก็ ผมให้เวลาเอาสัก สามวันแล้วกันพี่เริ่มไปเคลียร์เรื่องสีสูทให้ให้เรียบร้อยนะครับ SMD โอเคไหมครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวยังไงถ้าจะมาอยากได้สีดำคืนก็พร้อมเสมอนะครับ SMD โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
พี่
ครับพี่เปาขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
พี่โก มาแล้วครับ
ฝั่งนู้นเลยครับน้อง
โอเคครับ น้องๆจบแคปอยู่กำลังมาครับ พี่โก
โอเค
เออเต็มบบจัด
พี่เอาให้นะสายฟ้าฟามิงโก้ฟามิงโก้ของน้อง
ที่ที่ถนนครับ
ที่เปิดที่เปิดเพลงเมื่อกี้
ที่คนเดินครับ
อยากเป็นแม่สีหลายสีว่ะไอ้เฮียสีน้ำเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ยเทาอะไรอย่างเงี้ย
พูดอย่างนั้นทำเหี้ยอะไรอ่ะ ผมไม่ดีเว้ย กระทืบคนดูช่วยด้วยช่วงเนี้ย
เยอะ โหลฟามิงโก้สวยพี่สวย โบลีจัดให้เอ้ยฟ้าคืออะไรของเดี๋ยวขอคุยที่แลนด์หน่อยนะ
พี่โกลีมาแล้วค่ะ
พี่ร้อนว่ะ
เออนั่นแหละซัมก็เมื่อกี้ไม่ไม่รู้เมื่อกี้ได้ฟัง SMD ไปยังนะแต่ว่า เออก็
ยังไม่ได้ฟังค่ะ
อย่างที่พี่เคยบอกซัมมาแหละได้คิดไว้หรือยังว่าจะใช้สีอะไร
ยังไม่ได้คิดค่ะ
โอเคก็ตอนนี้พี่จะทำให้แก๊งพี่เป็นแค่แก๊งสีดำแก๊งเดียว ในเมือง
อ๋อ โอเคครับ
เปลี่ยนหรือว่าตี
เปลี่ยนครับพี่
โอเค น้องๆในเฟมิน่าทุกคนโอเคเนาะ
โอเคค่ะ โอเคค่ะ
ถ้าใครไม่โอเคก็ สภาก็ได้นะครับเล่นไหมหรือยังไง
ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะพี่หนูเปลี่ยน
ไม่ซัมพี่จะบอกงี้นะคือพี่ไม่รู้ว่ามุมมองคนอื่นเขาคิดยังไงนะแต่สำหรับพี่อะ ผู้หญิงผู้ชายอะสำหรับพี่คือสิทธิเท่าเทียมกัน ทำแก๊งมาคืออยู่ภายใต้สภาเหมือนกันเข้าใจไหมแก๊งภายใต้สภาไม่ได้ ไม่ได้บอกว่าแบ่งเป็นแก๊งชายแก๊งหญิงเนาะเออ
ค่ะพี่เข้าใจครับ
โอเคแล้วก็พี่ให้เวลาสามวันเปลี่ยนสีให้พี่ด้วย
โอเคได้ค่ะพี่โก
โอเคครับแค่นี้เลย
ครับขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เค้ก
ไปกันต่อ
ไปกัน
เอ้ย
ต่อ
ครับพี่พี่แทงผมไปหน่อย
เราเราเคลียร์แคปก่อน
ไอ้มึงลอยไม้ขึ้นรถมาดิไอ้บังมึงลอยไม้ขึ้นรถมาดิ
ใครเรียกวะ
บ้านสี่
ใครเรียกผมบอกว่าไอฟิกไอฟิก
เฮ้ยดูเหมือนพวกตัวตลกเลยว่ะ
พี่โกเมื่อกี้พี่เรียกผมว่าไอฟิกไอฟิกอะ
ไม่ไม่ใช่น้อง
เอ้า
เรียกอะไรวะ
เอ้า
ฮัลโหลเค้กอย่าล็อกรถมันอายเขาน้องเฮ้ย
ไม่ได้ล็อก
โอ้ย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถือรถเหรอโต
ไม่ได้ถือ
อายว่ะอายมากเลยทำไมทำดูตัวแบบขึ้นรถไม่ได้
มันจะล็อกทำไมวะมันไม่มีคนขโมยหรอกเฮ้ย
อะโต เฮ้ย
งง
อู้โคตรอายอ่ะคุยเสียชิบหายเลย
ห่วยมันนั่งแก๊กแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยรถแก๊งกูจริงปะไอ้เหี้ยงงเขียนอะไรรักโคตรอะไรรักขึ้นไม่ได้
ห่วยอายจริงนะพี่โกกูอายจริงนะมันจะล็อกทำไมวะขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่เป็นไรครับพี่
โอ้โหครับคิม
สวัสดีครับพี่โก
อันนี้ ยืนรอเลยเหรออันนี้
ใช่ครับเมื่อกี้ไปฟังมาครับ
อันนี้อันนี้น้องอันนี้ข้างหลังนี่น้องๆในแก๊งเหรอ
ไม่ใช่ครับน้องๆในแก๊งไปซ้อมกันครับพี่
พี่เกตสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีนะคิมโอ้โหไม่ดูดูไม่ออกเลยเนาะพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แหมยืนนึกว่า OVER เลยเนาะพี่เนาะ
ไม่ใช่พี่ก็มาฟังเฉย
โอเคครับพี่
ครับครับ
โอเคครับคิมก็ตามนั้นเลยครับคิมว่าไงถ้าเรื่องถ้าคิมได้ยินแล้วก็พี่อยากจะใส่สีดำสีเอ้ยแก๊งเดียวในเมืองครับ
อืมผมผมก็จะใส่สีดำเหมือนกันครับพี่
โอเคก็พี่ก็รู้อยู่แล้วแหละว่าไงคิมก็น่าตอบแบบนี้เราโคนั้นเราก็ต้องไปคุยกันที่สภาเนาะเพราะว่าเรื่องเป็นกิจกรรมชิงสีเนาะโอเคครับนั้นเดี๋ยวไปสภากันเลยคิมปะ
ได้ครับพี่
ได้ครับ
โอ้ รอเวลานี้มานานแล้วพี่เกตบอก
เฮ้ยโห
หืมไม่
โอ้ยมันได้ใจกูอีกแล้วอ่ะพี่ชาย
เออต้องอย่างนี้แหละ
มัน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 อย่างมันมันต้องอย่างนี้จริงนะ
ต้องอย่างนี้เลยไอ้เหี้ยเออเป็นไรเหี้ยแค่กิจกรรมชิงสีไอ้เหี้ยสุดท้ายคนเราจะใส่สีอะไรอ่ะมันก็เดินเล่นในเมืองได้หมดแหละถูกปะล่ะ
เผลอเผลออันนี้เผลอเผลอมีสีดำสองสีไหมเนี่ยพี่ชาย
ไม่รู้
แต่แต่ต้องดูก่อนใช่ไหมต้องดูก่อนใช่ไหมว่าใจเขาสู้แค่ไหน
ต้องดูก่อน
เหมาะไหมเหมาะไหมใช่ไหม
เหมาะไหมถ้าเหมาะมันก็ว่ากันแต่ถ้ามันไม่เหมาะก็ไม่ได้ถูกปะล่ะ
ครับผม
สุดท้ายมันมีแค่ผู้ชนะแหละที่จะที่จะที่ที่จะตัดสินใจได้น้องเข้าใจปะ
ครับผม
อืม
เราอาจจะไม่ได้ใส่ก็ได้นะเพราะเราแพ้อะ
ก็ใช่ไงครับน้องชาย
ครับผม
Oh yeah.
ดูขับไม่ค่อยเข้ามือเลยเนาะคันเนี้ยไหวไหมเนี่ย
ดูดูดูภูมิใจ OVER ก็วันนี้แหละอะไรจะรีบขับทำไมอยากรู้อยากรู้คือจะรีบขับเพื่อ
ไม่ดูดูดู ไม่ดู ไม่ดูขับไม่ค่อยเข้าใจเอ้ยดูขับไม่ค่อยเข้ามือเพราะอะไรงง
เข้ามือครับไม่จะรีบขับเพื่ออยากรู้เพื่ออะไรเพื่ออะไรเราขับชิวๆดิเป็นรุ่นใหญ่อ่ะพี่โกโอ
ไม่รู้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 โอ้โหเหี้ย
้ ผมไปอ่าน ผมไปอ่านตำรา
กูเพิ่งมองไอ้สัตว์คนดูสองพันแปดเลยเหรอมาจากไหนกันวะไอ้เหี้ย
เป็นรุ่นใหญ่มานะพี่ชาย เราต้องทำอะไรแบบ ไอ้นี่เว้ย
ไอ้เหี้ยเพิ่งดูไอ้เหี้ย สวัสดีครับคนดูสวัสดีคนดูด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นี่กูเล่นแบบไม่ได้มองคนดูเลยเหี้ย ชาวบ้านไอ้สัตว์คนดูสองพันแปด มาจากไหนเหี้ยนกนกนกกลุ่มลี โอ้โหแต่ละคนยืนเฮ้ยเหมือนรู้กันมาจากไหนไม่รู้ดู โหวันที่สองยืนอืม มายืนรอเลยเหรอแหมสองก็โอ้โห ครับว่าไงฟิกจะเล่นกับพี่เหรอหรืออะไร
อ๋อ
ว้าว
มาดูเฉยๆครับ
อ๋อคนดูตรงนู้นครับน้องชาย
อ๋ออ๋อตรงนู้นเหรอ
โอเคครับ
โอเคโอเคพี่
เออครับไรลักษณ์ติดต่อว่าไงครับ
จะมาคุยเรื่องเอ่อชิงสีสูตรนะครับสภา
อืมกับ กับใครเอ่ย
กับโอเวอร์ครับโอเวอร์โอเวอร์ครับ
พอดีสีเรามีสองแก๊ง โอเวอร์เนาะ
ใช่ครับ
เขาเขารับเขารับรู้ไหมอันนี้
รับรู้ครับเดี๋ยวรอโอเวอร์มาก็ได้ครับแล้วเดี๋ยวคุยทีเดียวก็ได้ครับพี่สอครับ
เดี๋ยวเขามาเองเนาะโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเขามาเองไม่เป็นไร
ประกาศประกาศไปก็ได้มั้งให้มันเป็นพิธีการ
รอก็ได้ เออ
แล้วแต่ขั้นขั้นขั้นต่ำห้าสิบ ขั้นต่ำห้าสิบแล้วแต่ตกลง กูก็อยากเล่นร้อยขึ้น
อันนี้คิมอันนี้คุยคิมมาคนเดียวเหรอคุยได้เลยไหมน้องหรือยังไง
คุยคุยคุยได้เลยครับพี่
โอเคครับ ครับสภาพอดีจะทำเรื่องชิงสูชิงชิงสีสูทครับเป็นสีดำครับผม
อืมก็คือจะไล่สีโอเวอร์ว่างั้นเถอะถูกไหมครับ
จะใช้คำว่าไล่ไม่ได้ครับเพราะว่า อ่าใช้คำว่าไล่ดีกว่าใช่ครับใช้คำว่าไล่ก็ได้ครับ
อืม ก็ต้องวางเงินเนาะถ้าอย่างนั้น ตรงนี้
ต้องต้องสภารบกวนแบบว่าชี้แจงรายละเอียดนิดนึงนิดนึงได้ไหมครับว่า กิจกรรมเป็นยังไงมี
อืม
protect หรือว่า cooldown อะไรยังไงยังไงบอกบอกได้ไหมได้ไหมครับ
ได้ได้ได้
รู้บ้ารู้ความไม่ได้สอเดี๋ยวพูดมามั่วซั่วอีกนะ
ก็อย่างแรกเนาะที่เราต้องวางเนี่ยถ้ารายรับเป็นคนไล่ใช่ไหมก็เราก็ต้องวางสิบ มาวางไว้ที่พี่สิบ เอ็ม
ครับ
อ่ะสิบ เอ็ม นะตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายไหนไม่ไม่ว่าจะเป็นโอเวอร์หรือรายลักษณ์ที่ชนะเนี่ยจะได้กลับไป ห้า เอ็ม อีก ห้า เอ็ม คือหักเข้าเข้าทางสะพานเลย อ่าตรงนี้เคลียร์เรื่องเงินเคลียร์ไหม ถ้าสมมติอ่ะ
ก็คือโอเวอร์ต้องเสียไหมครับหรือหรือว่าแค่ผมเสียแค่แค่แค่ฝั่งไรลักษณ์คนเดียว
รายลักษณ์ชนะ เราเราคนไล่ครับคนไล่คนไล่เป็นคนเสีย
อ๋อคนไล่เป็นคนเสียเนาะโอเคครับ
ใช่ ก็ตรงนี้ถ้าถ้าเราชนะไปก็คือเหมือนเราได้คืนไปครึ่งหนึ่ง อ่ะถ้าแต่ถ้าโอเวอร์กันไว้ได้ โอเวอร์ก็ได้รับไปเพราะเป็นคนถูกถูกท้าเนาะตรงนี้ อ่ะ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าถ้าเกิดว่าไรลักษณ์ชนะไรลักษณ์ก็จะต้องติดอยู่ในสีเนี้ยสีดำเนี่ยสองเดือน
ติดตลอดไป
อ้าว จบแล้วครับพี่สอ
ยัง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 ไม่แต่ว่า
อ๋อโอเคครับ
story อะปกติเลยว่าพอถ้าเกิดว่า เล่นจบเนี่ยอันนี้ก็ได้ protect กันสิบสี่วันเหมือนเดิม
อืมทั้งทั้งทั้งสองแก๊งใช่ไหมครับ
โอเคป่ะ แล้วตรงเนี้ยถ้าถ้าโอใช่ใช่ครับใช่ใช่ทั้งสองแก๊งอยู่ที่เราเลยว่าจะรับหรือไม่รับ ตรงนี้ แล้วก็อันเนี้ยโอเวอร์เลือกได้นะว่าจะเล่นหรือไม่เล่น เราเราจะเล่นหรือเปล่าถ้าเราไม่เล่นเราก็แค่
ไม่ไม่รับ protect นะมันไม่เท่
เล่น
ย้ายหลบ
เล่นเล่นครับพี่ เล่นครับพี่สอใช่ครับ
เล่นเนาะเล่นสี โอเคแต่ถ้าสมมุติว่าอะไรอย่างเงี้ยเราแพ้หรือว่าอะไรนะเราเตรียมสีกันไว้แล้วใช่ป่ะ
เตรียมมาแล้วครับเตรียมมาแล้วครับ
อ่าถ้าเกิดสมมติแพ้นี่ก็คือต้องย้ายสีอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับพี่สอ
ต้องย้ายครับต้องย้ายหรือเราจะคุยว่า ว่าจะยังไงก็ก็ว่ากันถ้าอยู่อีกฝ่ายอยู่ที่อีกฝ่ายด้วยว่าจะยังไงแต่พี่ก็พูดไว้ก่อนว่าเราจะย้ายหรือเปล่าหรือว่าอะไร เพราะว่า
อืม เรื่องเรื่องเรื่องย้ายน่าน่าน่าจะไม่ได้ย้ายเดี๋ยวแต่น่าจะต้องคุยกับพี่โกครับผม
อืม
พี่โกว่าไงถ้าเกิดผมแพ้มาแล้วผมยังขออยู่สีดำต่ออย่างเงี้ยครับ
อืมพี่ขอดูการเล่นก่อนแล้วกันว่าโอเวอร์คู่ควรจะสีดำหรือเปล่าให้พี่เป็นคนให้พี่เป็นคนตัดสินใจเนาะ
ไอ้โก
อืม
ว่าไง
ได้ครับได้ครับพี่
อันนี้มันมันอยู่ที่กฎสภาไม่ใช่หรอหรือว่าไง
อยู่ที่เราคุยกันเพื่อน
แพ้แล้วมันต้องเปลี่ยนเลยไม่ใช่หรอ
โอเค
คุยได้
อยู่ที่เรา
หรือว่าอะไร
คุยได้
คุยกันคุยได้เพื่อน นั่นแหละเพราะยังไงพี่พี่ก็พี่ต้องถามคนในแก๊งด้วย
ถ้า ถ้า ถ้าเป็นกูกูให้ใช้นะแต่ต้อง
คิม
ได้ครับ
เป็นม้าลายอ่ะแบบครึ่งขาวครึ่งดำอ่ะ
ไม่ก็เรียกไอ้ปืนแม่งแล้ว
โอเค
ผ่า
ก็เรียก
เดี๋ยวผลมาเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ค่อยค่อยนั่นอีกทีแล้ว
กลางอ่ะ
อ่าได้ได้ครับ
กันส่วนของโกแล้วกันนะของโกแล้วกันถ้าสมมุติว่าเล่นไปแล้วเราเราเป็นคนชิงอะเนาะถ้าเราชนะเราติด cooldown สองเดือนว่าเราย้ายสีไม่ได้ แต่เราย้ายหลบได้ถ้าเกิดว่าเราโดนไล่สีขึ้นมา อ่ะทีนี้สองเดือนเนี้ยเราตีใครเราตีใครด้วยเรื่องสีไม่ได้นอกจากสีที่เรากำลังใช้อยู่
โก กูเปิ้ล แต่กูอยากรู้ว่าไอเวที่ถ้าสมมติว่าเราชนะ
get ไหม
อืม
แล้วเขาเปลี่ยน
คือสีสีเนี้ยที่เราชิงไปก็คือถ้าสมมุติว่าโกชนะ
แล้วเขาติด cooldown อะไรหรือเปล่าถ้าสมมติว่าเขาอยากได้สีดำของเขาคืนอะ
สีดำไปเนี่ยโกถือสีดำแล้วเนี่ย ถ้าถ้าโกจะตีแ
มึงถามเลย
งงปะ
ก๊งอื่นที่อยู่ยังอยู่ในสีดำอยู่เนี่ยจะตีได้ไหมตีได้นะไม่ไม่เกี่ยวกับสองเดือน
ไม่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 งง อือฮึเข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
โอเคครับงั้นงั้นตรงนี้ก็น่าจะเข้าใจงั้นมาลองคุยกันไหมว่าเรื่องใบหรือว่าอะไรอะ
อันนั้นพี่สองมีมีมีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวให้เพื่อนผมถามไอ้ฟิวถามเลย
เออ
ครับว่าไงครับ
ถามว่าถ้าสมมติว่า ในกรณีที่ถ้าผมชนะโอเวอร์ครับแล้วโอเวอร์ต้องพวกผมไม่ให้โอเวอร์ใช้สีดำแล้วแล้วโอเวอร์เปลี่ยนสีครับแล้ว
ครับ อืม
ถ้าโอเวอร์เขาอยากได้สีดำคืนอันนี้เขาติด cooldown การชิงไหมครับชิงคืนนะครับ
ชิงคืนเหรอครับชิงคืนไม่ผมไม่ไม่ไม่ได้ติดอะไรครับ
ก็คือสามารถชิงได้เลยหลังจากที่แพ้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็เหมือนว่าพร้อมก็ไปชิงคืน เป็นเวนั้น
วนกันไปกันมาดูทรงแล้ว
แต่ถ้าชิงคืนแล้วแพ้อีกอ่ะก็ไม่มี
โอเคเนาะ
cooldown หรอครับ
โอเคงั้นพี่ว่าเราน่าจะคุยกันมาบ้างแล้วไหมเพราะว่า
เครือญาติที่อะไรของมันวะ
งง
เหมือนคุยมาก่อนแล้วเลย
สัตว์หันมาอ่านหันมาเจอพอดีเฮีย
อ่าสภาครับแล้วถ้าเขามาชิงคืนแล้วเขาแพ้อีกอะครับ
อืมเขาก็เขาก็จะติดของเขาไปเอง
ถึงติดอะไรครับติด cooldown เหรอครับ
คือความหมายคือถ้าเขาแพ้เขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้สีไปไงเงินเงินเราก็จะได้เงินจากเขาไป
เราก็เราก็ได้เงินแค่ครั้งละ ห้า เอ็ม ใช่ไหมพี่
ใช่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 ตรงนั้นไป
แล้วที่ไม่เขียนว่าผู้ชิงจะต้อง ติดสถานะ cooldown สองเดือนนะครับ ในกฎ
เราติดหรือเปล่า
ใช่อันนี้พี่กำลังบอกในกรณีที่ที่ชิงแล้วชนะได้สีไป
แต่ชิงแล้วแพ้คือไม่ติด cooldown ถูกไหมครับ
ใช่ไม่ได้ติดอะไร
โอเคครับ
ครับ
อันนี้ชัวร์ใช่ไหมพี่สอพี่เพราะว่ามันมันก็แม่งๆเหมือนนะแต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้จริงมันก็ผมพวกผมก็ไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ว่าชัวร์แล้วใช่ไหมพี่เรื่องกฎ
เราเราเราติดหรือเปล่าล่ะตรงเนี้ยเพราะว่าเรื่องชิงสีพี่ก็ไม่ได้ไม่ได้ให้ตีมานานแล้วอะเข้าใจปะ
พี่สอเข้าใจไหมพี่ว่าสุดท้ายแล้วอะถ้าสมมุติถ้าโอเวอร์แพ้ผมใช่ไหมพี่อ่ะสมมติแพ้วันนี้แพ้วันจันทร์วันอังคารพรุ่งนี้โอเวอร์มาตีมามาเรียกตีผมได้เลยเพราะว่าเพราะว่าผมไม่มี cooldown อยู่แล้วถูกไหม เรื่อง
มีดิเรามีเรามี protect ของเรา
แล้วถ้าแล้วสมมติสมมติถ้าผมไม่เอา protect ล่ะ
เราไม่เอา protect เราก็พร้อมมาดิ
เอา protect อะมันไม่เท่เนาะฟิลเนาะ
ก็คือก็คือถ้าเราไม่ protect ก็คือพร้อมถูกไหม
ไม่เท่
ใช่
โอเค
ถูกไหมถ้าเราไม่เอา protect ก็แสดงว่าเรา
พวกแบบซุกหลังอะ
โอเคครับโอเคพี่สองนั้นไม่มีอะไรถามแล้วครับ
ฮัลโหลถ้าแพ้แล้วมันจะขอใส่ต่อไม่ให้มันใส่นะกูบอกก่อนนะ
คุยเรื่องใบเลยเปล่าหรือว่าเรื่องเวลาไหม
มันมีขั้นต่ำไหมครับ สำหรับการตีสำหรับการชิงสี
ขั้นต่ำจริงๆอะอยู่ที่ยี่สิบแต่พี่ว่าเราอาจจะอยากเล่นเยอะกว่านั้นหรือเปล่า
โหนี่ชิงสีเลยชิง
อยากอยากอยากลองฟังให้โอเวอร์เป็นคนตัดสินใจอะครับ
ผมผมผมให้ พี่โกเลือกใบได้ไหมผมขอเลือกเลือกวันได้ไหมครับพี่
แป๊บนึงนะ
ใช่ไหมน่าจะคุยกันง่ายๆอยู่นะ
แป๊บนึงนะขอนึกก่อน
ไอ้โกถ้าเลือกวัน พรุ่งนี้เราซวยเลย
เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าคิมเพราะว่าถือว่าพี่เป็นคนท้าแล้วกันเอาเป็นว่าคิมเลือกใบพี่เลือกวันดีกว่าเอางี้
โอ้มันเลือกยี่สิบมาชิบหาย
เออพะโล้
พี่อยากพี่อยากดูใจได้ไงว่าเราอยากใช้สีดำจริงไหม
อุ้ย ฉลาด พี่โคตรฉลาด
ใบครับ
ฉลาดนะอันนี้ฉลาดนะ
เท่าไหร่นะครับขออีกที
ร้อยใบครับพี่โกครับ
โอ้ยังไม่เหมาะนะยังยังยังไม่ค่อยนะโก ต้องร้อยห้าสิบอะบวกอะ
ต้องสองร้อยอ่ะ
ไอ้กูร้อยใบมันได้ของไม่ได้นะเพื่อนถ้าปืนเข้ามันได้หนึ่งเหรียญเอาเผื่อไว้หน่อย
ได้รักว่าไง
สักร้อยห้าสิบใบไหมคิม
ได้ครับพี่โกร้อยห้าสิบใบ
สวย
ร้อยห้าสิบใบวันที่ถือว่าเราเล่นใบกันเยอะเนาะเอาสักวันที่สองไหมคิม
ได้ครับพี่
วันที่สองเนาะสอง
ป่านนี้มันคงคิดในใจอ่ะเล่นนานจัง
กี่โมงดีสองทุ่มเหรอ
หลังรีห้าโมงเลยครับหลังรีห้าโมง
หลังห้าโมงเลยเนาะมีเวลาอยู่โอเค
เพราะว่าเพราะว่าเพราะมีเวลาเตรียมตัวนานพอสมควรเนาะ
ร้อยห้าสิบเลยเหรอ
ได้ครับ
อันนี้
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ใช่
ตกใจ
โอเคทั้งคู่พี่ก็โอเคไม่เป็นไรกลัวจะลากยาวไงแต่ก็โอเคถ้าโอเคกัน
สนุกสนุกพี่ไม่เป็นไรครับพี่
ได้ครับร้อยห้าสิบใบวันที่สองเวลาหลังรีห้าโมง
โอเคครับคิมเดี๋ยวเจอกันวันที่สองครับน้องชายขอบคุณครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมสภาขอบคุณครับ
ไอ้โก
ไว้ว่ะเปิดโต๊ะ
ไอ้โกแต่กูว่าเรามีโควต้าอย่างหนึ่งนะเว้ยเพื่อน
ไม่เว้ยมึงฟังนะไอ้พวก
ไม่ใช่มึงฟังกูมึงฟังกูมันมีโควต้ามันมีโควต้าข้อดีอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่า
อะไรเพื่อน
เขาแพ้เราอ่ะ เรามีไฟล์สูตรสีสูตรให้เขาอยู่แล้วก็คือสีที่เราเคยใส่มันได้อยู่นะเพื่อนสีนั้นอ่ะ
เหรอ
เออบอกเขา
ไม่มึงฟังกูไอ้
แค่เปลี่ยนโลโก้เลย
กูสายเขาเลือกใบแล้วแต่พอหลอกร้อยใบยังไม่พอใจอีกต้องไปขอร้อยห้าสิบใบมันดูเหมือนพวกหิวกระหายอ่ะเพื่อน
พี่โกครับ
ว่าไง
ต่อไปคุยเรื่องวางเงิน
อ๋อโอเคครับได้ได้
อุ้ย
ใช่ครับ
ด้วยดิช่วงนี้ล่ำซ้ำจัดเลย
เหี้ยเรื่องกูหิวจัดพี่สอกระเป๋าเลขอะไรครับพี่
กระเป๋าเลขสองสามแปด
นี่ครับสิบเอ็ม เรียบร้อยนะครับ
พระพุทธเจ้า
เรียบร้อยครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ฉันบอกแล้ว
โกมึงแม่งเท่ว่ะวันเนี้ยตั้งแต่กูรู้จักมึงมาเนี่ยวันเดียวเลย
ฮะทำไมพูด
เรื่องอะไรเพื่อน
เรื่องเรื่องเรื่องวางเงินเดิมพันเพื่อนวางเงินเดิมพันไม่มีอะไร
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่วางให้บอล
ไม่มีอะไรแล้วเนาะไปแข่งรถดีกว่า